ลองจินตนาการถึงความเงียบสงัดในคืนหนึ่งนะครับ ปริพาชกหนุ่มผู้หนึ่งกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรทางจิตวิญญาณอย่างแน่วแน่ ทันใดนั้นก็มีเสียงลึกลับดังขึ้นในมโนสำนึกของเขา เสียงนั้นไม่ได้มาจากมนุษย์ แต่มาจากภพภูมิที่สูงกว่า เป็นเสียงของเทวดาที่เคยเป็นมารดาของเขาในอดีตชาติ และเสียงนั้นไม่ได้มาทักทาย แต่มาเพื่อมอบมรดกที่ยิ่งใหญ่ และหนักอึ้งที่สุดให้แก่เขา นั่นคือชุดคำถามที่แก่นแท้ของจักรวาลซ่อนอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พุทธศาลา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณมองประวัติศาสตร์ และบุคคลในโลกพุทธศาสนาในมุมที่ลึกซึ้งกว่าที่เคย เรื่องราวที่เราเพิ่งจินตนาการไปเมื่อครู่นี้ คือจุดเริ่มต้นที่น่าอัศจรรย์ของสภิยะ ปริพาชกหนุ่ม ผู้มีปัญญาเฉียบแหลม และมีชื่อเสียงด้านการโต้วาทีไปทั่วชมพูทวีป ปริพาชกในยุคนั้นหมายถึงนักบวชนอกศาสนาพราหมณ์ เป็นนักแสวงหาอิสระที่เดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อค้นหาสัจธรรม และท้าทายภูมิปัญญาของเจ้าลัทธิต่างๆ และสภิยะก็คือดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดในวงการนี้ แต่สิ่งที่ทำให้สภิยะแตกต่างจากปริพาชกคนอื่น ไม่ใช่แค่ความฉลาดของเขา แต่เป็นชุดคำถามที่เขาได้รับมาโดยตรงจากเทวดาผู้เป็นอดีตมารดา คำถามเหล่านี้ไม่ใช่คำถามธรรมดาธรรมดาครับ แต่เป็นคำถามเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง เช่น บุคคลเช่นไรจึงจะเรียกว่าเป็นภิกษุ บุคคลเช่นไรจึงจะเรียกว่าผู้สงบเสงี่ยม บุคคลเช่นไรจึงจะเรียกว่าพุทธะ คำถามเหล่านี้ได้กลายเป็นเครื่องมือทดสอบ และเป็นภารกิจในชีวิตของเขา เทวดาองค์นั้นได้ให้คำมั่นกับเขาไว้ว่า สภิยะ ในบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลาย หากผู้ใดสามารถตอบคำถามเหล่านี้ของเธอได้ เธอจงเข้าไปประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของท่านผู้นั้นเถิด ประโยคนี้ได้จุดประกายการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาขึ้นมาทันที มันไม่ใช่แค่การเดินทางเพื่อเอาชนะค้าคานทางปัญญาอีกต่อไป แต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นหาอาจารย์ที่แท้จริง ในซีรีส์นี้เราจะร่วมเดินทางไปกับสภิยะ เราจะไปสำรวจสมรภูมิทางความคิดของอินเดียโบราณที่เต็มไปด้วยเจ้าลัทธิผู้ยิ่งใหญ่ เราจะไปสัมผัสกับความหวังและความผิดหวังของเขาในแต่ละครั้งที่ยื่นคำถามเหล่านี้ และเราจะตั้งคำถามไปพร้อมๆกับเขาว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยผู้ประกาศตนว่าเป็นผู้รู้แจ้ง เราจะแยกแยะของจริงออกจากของปลอมได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวของนักโต้วาทีผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องเรียนรู้ว่าคำตอบที่แท้จริงนั้นอาจจะไม่ได้มาจากการเอาชนะ แต่มาจากการยอมรับฟังอย่างถ่อมตนครับ ก่อนที่สภิยะจะเริ่มต้นการเดินทางของเขา เราจำเป็นต้องเข้าใจ โลกที่เขากำลังจะก้าวเข้าไปเสียก่อนครับ อินเดียในศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลนั้น ไม่ได้เป็นดินแดนที่สงบนิ่งทางความคิด แต่เปรียบเสมือนตลาดนัดทางปรัชญาขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยความคึกคักและวุ่นวาย เป็นยุคที่ผู้คนเริ่มตั้งคำถามต่อความเชื่อดั้งเดิมของศาสนาพราหมณ์ และแสวงหาคำตอบใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตและจักรวาล ในใจกลางของความเคลื่อนไหวทางปัญญานี้ มีกลุ่มนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ 6 ท่าน ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีอิทธิพลอย่างสูง หรือที่เรารู้จักกันในนาม ครูทั้ง 6 ท่านเหล่านี้คือเจ้าลัทธิที่มีแนวคิดแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว และมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย แต่ละท่านเปรียบเสมือนดาวฤกษ์ดวงใหญ่ที่ส่องแสงเจิดจ้าอยู่ในวงการปรัชญา ลองนึกภาพตามนะครับ ท่านแรกคือปูรณกัสสปะ ผู้เสนอแนวคิดอกิริยทิฏฐิ ที่เชื่อว่าการกระทำใด ๆ ก็ตาม ไม่มีผลเป็นบุญหรือบาป การฆ่าหรือการเสริมช่วยจึงว่างเปล่าเท่าเทียมกัน ถัดมาคือมัคคลิโคสาร ผู้นำลัทธิชีเปลือยที่เชื่อในนิยติ หรือชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกลไกของมัน มนุษย์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ คนที่ 3 คืออาชิตเกสกัมพล นักวัตถุนิยมสุดโต่ง ที่เชื่อว่าร่างกายประกอบขึ้นจากธาตุสี่ เมื่อตายไปทุกอย่างก็สลายกลับคืนสู่ธาตุ ไม่มีโลกหน้า ไม่มีผลของกรรมดีกรรมชั่ว ต่อมาคือปกุฏกัจจายนะ ที่เชื่อว่าทุกสิ่งประกอบขึ้นจากองค์ประกอบ 7 อย่างที่เที่ยงและแยกจากกันโดยเด็ดขาด การกระทำจึงเป็นเพียงการสับเปลี่ยนองค์ประกอบเหล่านี้เท่านั้น ไม่มีการฆ่าหรือถูกฆ่าจริง ท่านที่ 5 คือสัญชัยเวลัฏฐบุตร ผู้เสนอแนวคิดแบบอภิปรัชญาแบบไร้ข้อยุติ หรือปลาไหล คือการไม่ตัดสินหรือฟันธงในเรื่องใด ๆ เลย เพราะเชื่อว่าความจริงเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเข้าถึงได้ และสุดท้ายคือ นิครนนนาตบุตร หรือพระมหาวีระ ศาสดาของศาสนาเชน ที่สอนเรื่องอัตตาที่แท้จริง และการบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างยิ่งยวด เพื่อชำระล้างกรรม นี่คือสมรภูมิทางความคิดที่สภิยะกำลังจะเข้าไปท้าทายครับ แต่ละท่านคือสุดยอดนักคิดแห่งยุคสมัย มีเหตุผลและตรรกะเป็นของตนเอง การที่ใครสักคนจะเดินทางไปพบและทูลถามปัญหา ย่อมต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี และสภิยะผู้มีปัญญาเฉียบแหลม และมีคำถามจากสวรรค์อยู่ในมือ ก็มั่นใจว่าเขาสามารถที่จะทดสอบภูมิปัญญาของครูผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ได้อย่างแน่นอน การเดินทางเพื่อค้นหาอาจารย์ที่แท้จริงของเขาจึงได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ครับ เมื่อสภิยะได้เตรียมตัวจนพร้อมแล้ว เขาก็ได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อทดสอบภูมิปัญญาของครูผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 6 ท่าน ด้วยความมั่นใจว่าหนึ่งในนี้จะต้องมีผู้ที่สามารถไขปริศนาที่เขามีอยู่ได้อย่างแน่นอน การเดินทางในช่วงนี้คือบทพิสูจน์ความกล้าหาญทางปัญญา และในขณะเดียวกันก็เป็นการเริ่มต้นของความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ ลองนึกภาพสภิยะในวัยหนุ่มนะครับ เขาเดินทางไปยังสำนักของครูแต่ละท่านด้วยความเคารพ เข้าไปสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้ในเบื้องต้น และเมื่อเห็นว่าบรรยากาศสุกงอมแล้ว เขาก็จะยื่นชุดคำถามจากสวรรค์ของเขาออกไป ข้าแต่ท่านผู้เจริญ บุคคลเช่นไรหนอจึงจะเรียกว่าเป็นภิกษุ บุคคลเช่นไรจึงจะเรียกว่าผู้ข้ามพ้นแล้ว บุคคลเช่นไรจึงควรแก่การบูชา แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมานั้น ไม่ใช่คำตอบที่ตรงไปตรงมาและแจ่มแจ้งอย่างที่เขาคาดหวังไว้เลยแม้แต่น้อย บันทึกในพระไตรปิฎกได้เล่าถึงปฏิกิริยาของครูทั้ง 6 ไว้ในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน นั่นคือ เมื่อถูกถามด้วยปัญหาที่ลึกซึ้งเหล่านี้ พวกท่านกลับไม่สามารถให้คำตอบที่น่าพอใจได้ บางท่านอาจจะใช้วิธีตอบเลี่ยง คือการเบี่ยงประเด็นไปพูดเรื่องอื่นที่ตนเองถนัดกว่าแทนที่จะตอบคำถามโดยตรง บางท่านอาจจะแสดงความโกรธเคืองออกมาอย่างเห็นได้ชัด บางทีอาจเป็นเพราะรู้สึกว่าถูกท้าทายภูมิปัญญา หรือถูกจับผิดต่อหน้าลูกศิษย์จำนวนมาก และบางท่านอาจจะใช้วิธีย้อนถามกลับมายังตัวสภิยะเอง เพื่อเป็นการโยนภาระของการตอบคำถามกลับไปให้ผู้ถาม ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของสภิยะดูสิครับ ในแต่ละครั้งที่เขาเดินทางไปยังสำนักใหม่ หัวใจของเขาย่อมเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง แต่ในทุกครั้งที่เขาเดินจากมา ความหวังนั้นก็ค่อยๆถูกกัดกร่อนลงไปเรื่อยๆ ความผิดหวังได้ทับถมกันครั้งแล้วครั้งเล่า จากความมั่นใจในตอนแรกเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความสงสัย และอาจจะเริ่มกลายเป็นความท้อแท้ในที่สุด เขายังคงเดินทางต่อไป พบครูท่านแล้วท่านเล่า แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีใครเลยที่สามารถให้คำตอบที่จบและกระจ่างแจ้งในใจของเขาได้ ชื่อเสียงของเขาในฐานะนักโต้วาทีผู้ไม่เคยแพ้ใคร อาจจะยิ่งโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่มีใครสามารถตอบคำถามของเขาได้ แต่ชัยชนะทางปัญญาเหล่านี้กลับเป็นชัยชนะที่ว่างเปล่า เพราะมันไม่ได้นำเขาเข้าใกล้สัจธรรมที่เขาแสวงหาเลย การเดินทางของเขายังคงต้องดำเนินต่อไป แต่บัดนี้มันได้กลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวและเคว้งคว้างมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่สภิยะได้เดินทางไปพบครูผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 6 ท่านจนครบถ้วนแล้ว แต่กลับไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว บัดนี้เขาก็ได้มาถึงทางตันทางปัญญาอย่างแท้จริงครับ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้น่าจะเต็มไปด้วยความสับสน และอาจจะสิ้นหวังอยู่ลึกๆ ลองนึกภาพตามนะครับ คนที่เคยเชื่อมั่นว่า ความจริงนั้นมีอยู่ และมีผู้รู้ที่สามารถชี้ทางได้ แต่บัดนี้เขาได้ไปเคาะประตูบ้านของผู้รู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสมัย จนครบทุกบานแล้ว แต่ทุกบานกลับปิดสนิทใส่หน้าเขา มันทำให้เขาต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือแท้จริงแล้ว โลกนี้อาจจะไม่มีผู้รู้แจ้ง หรือพระอรหันต์ที่แท้จริง หลงเหลืออยู่อีกต่อไปแล้ว หรือว่าชุดคำถามที่เขาได้รับมานั้น มันเป็นคำถามที่เกินกว่าสติปัญญาของมนุษย์จะหยั่งถึงได้ ความเชื่อมั่นในภารกิจที่เคยมีมาตั้งแต่ต้น เริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง ในช่วงเวลานี้เองที่สภิยะได้หวนกลับไปใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมของปริพาชก คือการเดินทางและโต้วาที แต่เป้าหมายอาจจะเปลี่ยนไป จากเดิมที่เดินทางเพื่อค้นหาอาจารย์ บัดนี้อาจจะกลายเป็นการเดินทางเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีใครสามารถตอบคำถามของเขาได้ เขากลายเป็นนักโต้วาทีผู้ไร้พ่าย แต่เป็นความสำเร็จที่น่าเศร้า เพราะมันยิ่งตอกย้ำความเชื่อของเขาว่า เขาอาจจะต้องโดดเดี่ยวอยู่กับคำถามเหล่านี้ไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม แม้จะผิดหวังจากครูทั้ง 6 แต่สภิยะก็ยังไม่ได้ละทิ้งการแสวงหาโดยสิ้นเชิง เขายังคงเดินทางต่อไปยังเมืองต่างๆ พำนักอยู่ในสำนักของปริพาชกอื่นๆ และคอยเงี่ยหูฟังอยู่เสมอว่า ยังมีสมณพราหมณ์ท่านใดอีกบ้าง ที่มีชื่อเสียงด้านปัญญา และอาจจะให้คำตอบแก่เขาได้ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตของเขาครับ มันคือช่วงเวลาแห่งการรอคอย และการไม่ยอมแพ้ แม้จะดูเหมือนสิ้นหวังแล้วก็ตาม มันแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาในสัจธรรม ที่ยังคงลุกม้อยอยู่ในใจของเขาอย่างไม่ยอมดับมอด แม้จะถูกความผิดหวังซัดกระหน่ำครั้งแล้วครั้งเล่าก็ตามที และในการรอคอยที่มืดมนนี้เอง ที่แสงสว่างริบหรี่สายหนึ่งได้ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า แสงสว่างที่มาในรูปแบบของข่าวลือ เกี่ยวกับสมณะหนุ่มรูปหนึ่ง ผู้ซึ่งไม่ได้ประกาศตนเป็นเจ้าลัทธิผู้ยิ่งใหญ่ แต่กลับมีผู้คนมากมายนับถือในปัญญาและความสงบของพระองค์ ข่าวลือเกี่ยวกับสมณะโคดม ศากยบุตร ผู้เสด็จออกจากศากยตระกูล และนี่คือจุดเริ่มต้นของความหวังครั้งสุดท้าย ที่จะนำเขาไปสู่การเผชิญหน้าที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาครับ ในขณะที่สภิยะกำลังพำนักอยู่ที่สำนักปริพาชกแห่งหนึ่ง เขาก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระสมณโคดม หรือพระพุทธเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในตอนแรกนั้น เขาก็ยังคงเต็มไปด้วยความลังเลสงสัยครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาได้สอนให้เขาไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เขาได้เห็นมากับตาแล้วว่า แม้แต่เจ้าลัทธิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามของเขาได้ แล้วสมณะหนุ่มที่เพิ่งจะปรากฏตัวขึ้นมาไม่นานนี้ จะมีความสามารถเหนือกว่าครูเหล่านั้นได้อย่างไร แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้พบกับเพื่อนปริพาชกคนหนึ่ง ซึ่งเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อนคนนั้นได้พรรณนาถึงพระจริยวัตรอันงดงาม ความสงบอันน่าเลื่อมใส และพระปัญญาอันลึกซึ้งของพระพุทธองค์ให้เขาฟัง พร้อมกับกล่าวประโยคสำคัญที่จุดประกายความหวังในใจของสภิยะขึ้นมาอีกครั้งว่า สหายสภิยะ ท่านควรจะลองไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมดูสักครั้ง บางทีท่านอาจจะให้คำตอบที่ท่านแสวงหามาตลอดชีวิตก็เป็นได้ คำพูดของเพื่อนสนิทได้ทลายกำแพงแห่งความลังเลในใจของเขาลง เขาตัดสินใจที่จะให้โอกาสตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย เขาจะเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ที่ซึ่งพระพุทธเจ้ากำลังประทับอยู่ที่วัดเวลุวันมหาวิหาร เพื่อทูลถามปัญหาที่ค้างคาใจเขามานานแสนนาน การเดินทางในครั้งนี้คงจะแตกต่างจากครั้งก่อนๆครับ มันไม่ใช่การเดินทางด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม แต่เป็นการเดินทางที่เจือปนไปด้วยความหวังและความกลัวระคนกันไป เขาทั้งอยากจะพบคำตอบ แต่ก็กลัวที่จะต้องผิดหวังอีกเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อเดินทางมาถึงวัดเวลุวัน บรรยากาศที่เขาได้สัมผัสคงจะแตกต่างจากสำนักของครูทั้งหกอย่างสิ้นเชิง แทนที่จะเป็นบรรยากาศของการโต้วาทีที่เอาชนะค้าคานกันอย่างดุเดือด ที่นี่กลับเต็มไปด้วยความสงบและความสำรวม พระภิกษุแต่ละรูปต่างก็ปฏิบัติกิจของตนด้วยความสงบเรียบร้อย ไม่มีบรรยากาศของการโอ้อวด หรือแข่งขันทางปัญญา ภาพเหล่านี้คงจะสร้างความประทับใจและความพิศวงให้แก่สภิยะเป็นอย่างมาก และในที่สุดเขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปยังที่ประทับของพระพุทธเจ้า เขานั่งลงในที่ที่เหมาะสม และหลังจากที่ได้สนทนาปราศัยพอสมควรแล้ว เขาก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ทูลขออนุญาตถามปัญหาที่ค้างคาใจเขามานาน บัดนี้เวทีแห่งการพิสูจน์ความจริงครั้งสุดท้ายได้เปิดฉากขึ้นแล้วครับ ในที่สุด วินาทีที่สภิยะรอคอยมาทั้งชีวิตก็ได้มาถึง เขานั่งอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า บรรยากาศรอบข้างคงจะเงียบสงัด มีเพียงเสียงของเขาที่เอ่ยถามปัญหาข้อแรกขึ้นมาด้วยความเคารพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลได้บรรลุคุณธรรมเช่นไร จึงจะเรียกว่าเป็นภิกษุพระเจ้าข้า แทนที่จะตอบเลี่ยงหรือแสดงความไม่พอใจ พระพุทธองค์กลับทรงตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบและเปี่ยมด้วยพระเมตตาว่า สภิยะ บุคคลผู้เดินทางไปสู่พระนิพพานด้วยมรรคที่ตนเองได้อบรมไว้ดีแล้ว กำจัดความสงสัยได้สิ้นเชิง ละทิ้งความมีและความไม่มี สิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ผู้นั้นแหละเรียกว่าภิกษุ คำตอบนั้นคงจะเหมือนสายน้ำเย็นที่ชโลมลงบนหัวใจที่ร้อนรุ่มของสภิยะ มันตรงไปตรงมา ลึกซึ้งและสมบูรณ์แบบ เขารู้สึกทึ่งในคำตอบนั้น แต่ก็ยังคงถามต่อไปในปัญหาข้อที่สอง บุคคลเช่นไรจึงจะเรียกว่าเป็นผู้สงบเสงี่ยม โสรตะ พระพุทธองค์ก็ทรงตอบอย่างชัดเจนอีกครั้งว่า บุคคลผู้สำรวมอินทรีย์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งในภายในและภายนอก พิจารณาโลกนี้และโลกหน้าอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ผู้นั้นแหละเรียกว่าผู้สงบเสงี่ยม สภิยะรู้สึกเหมือนกับว่า ปมที่ผูกแน่นอยู่ในใจของเขามานานหลายปีกำลังค่อยๆถูกคลี่คลายออกทีละปมๆอย่างง่ายดาย เขาได้ทูลถามปัญหาต่อไปเรื่อยๆ ทั้งปัญหาที่ว่าด้วยบุคคลผู้ฝึกตนแล้ว คันตะ ผู้รู้ เวทคู ผู้ชนะแล้ว วิชิตาวี และคำถามสำคัญที่สุดคือ บุคคลเช่นไรจึงจะเรียกว่าเป็นพุทธะ พระพุทธองค์ได้ทรงอธิบายอย่างละเอียดว่า พุทธะคือบุคคลผู้รู้แจ้งอริยสัจสี่ด้วยตนเอง ไม่มีใครเป็นครูสอน ตัดขาดจากกิเลสเครื่องข้องทั้งปวง ไม่มีความกังวลในนามรูป เป็นผู้ที่ดับเย็นสนิทแล้ว ทุกๆคำตอบที่พระองค์ตรัสออกมานั้น ไม่ได้เป็นเพียงการให้คำจำกัดความ แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงกระบวนการและคุณสมบัติภายในของบุคคลนั้นๆ อย่างครบถ้วน เมื่อการทูลถามปัญหาข้อสุดท้ายสิ้นสุดลง สภิยะก็รู้สึกเหมือนกับว่า ภาระที่เขาแบกรับมาตลอดชีวิตได้ถูกยกออกไปจนหมดสิ้น เมฆหมอกแห่งความสงสัยที่เคยปกคลุมจิตใจของเขา บัดนี้ได้สลายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงท้องฟ้าแห่งปัญญาที่สว่างไสวและปลอดโปร่ง เขาได้พบแล้ว ไม่ใช่แค่คำตอบ แต่เขาได้พบอาจารย์ที่แท้จริง ที่เขาแสวงหามานานแสนนานแล้วครับ ในวินาทีที่พระพุทธองค์ตรัสตอบปัญหาข้อสุดท้ายจบลง สภิยะก็ไม่สามารถเก็บงำความปีติยินดี และความเลื่อมใสที่ท่วมท้นอยู่ในใจไว้ได้อีกต่อไป เขาลุกขึ้นยืน ห่มผ้าเฉวียงบ่า และก้มลงกราบแทบพระบาทของพระพุทธองค์ พร้อมกับกล่าวสรรเสริญพระปัญญาคุณของพระองค์ ด้วยถ้อยคำที่ออกมาจากใจจริง เขาเปรียบเปรยว่า พระพุทธองค์ทรงเหมือนกับบุคคลที่หงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางให้คนหลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยการประกาศธรรมะที่แจ่มแจ้ง และไขปริศนาที่มืดบอดในใจของเขามานานแสนนาน และในที่สุดเขาก็ได้กล่าวคำที่สำคัญที่สุดออกมาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะบวชในสำนักของพระองค์ พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้เขาบวชได้ แต่ตามธรรมเนียมของพระพุทธศาสนาในยุคนั้น ผู้ที่เป็นนักบวชนอกศาสนามาก่อน จะต้องอยู่ติดที่ยปริวาสเป็นเวลา 4 เดือน เพื่อเป็นการพิสูจน์ความตั้งใจ และปรับตัวให้เข้ากับพระธรรมวินัยเสียก่อน แต่ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า สภิยะได้กราบทูลว่า แม้จะต้องใช้เวลานานถึง 4 ปี เขาก็ยินดีที่จะรอ ด้วยความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวนี้ พระสงฆ์จึงได้ทำการอุปสมบทให้ท่านเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาในเวลาต่อมา และเรื่องราวของท่านก็จบลงอย่างงดงาม หลังจากที่บวชแล้ว พระสภิยะได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างไม่ลดละ ท่านนำเอาคำตอบที่เคยได้รับจากพระพุทธองค์มาพิจารณาต่อยอด จนในที่สุดท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อีกรูปหนึ่ง เป็นการปิดฉากการเดินทางแสวงหาอันยาวนานของท่านอย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของพระสภิยะจึงเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งและทนพลัง มันสอนเราว่าการมีคำถามที่ดีนั้นสำคัญไม่แพ้การมีคำตอบ การไม่ยอมจำนนต่อความไม่รู้และกล้าที่จะแสวงหา คือคุณสมบัติของนักปราชญ์ที่แท้จริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สอนเราว่า เมื่อถึงเวลาที่ได้พบกับปัญญาที่แท้จริงแล้ว เราก็ต้องพร้อมที่จะละทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ละทิ้งสถานะของการเป็นผู้ถาม แล้วน้อมตัวลงเป็นผู้ฟังและผู้เรียนรู้ที่ดี ชีวิตของสภิยะคือการเดินทางจากความทะนงตนทางปัญญา ไปสู่ความถ่อมตนทางจิตวิญญาณ และนั่นอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวของท่านได้ครับ ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันในซีรีส์นี้ สวัสดีครับ หากคุณอยากติดตามเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามพุทธศาลาเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป กดไลค์หากคุณชอบมุมมองการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเห็นอีกด้านของความจริงเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา พบกันใหม่ตอนหน้าในพุทธศาลานะครับ สวัสดีครับ